ขอเจริญพรญาติโยม ผู้ใจบุญใจกุศล วันนี้อาตมาภาพก็ จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ การทำบุญ บางทีญาติโยมนี่ยังไม่รู้จักตัวบุญอันอย่างแท้จริง คำว่าบุญนี่เป็นชื่อของความดีนะคุณโยม ก็คือว่าโดยเป็นเครื่องชำระล้างบาป ว่าโดยผลก็คือ ทำความสงบเย็นทางจิตใจ อิตานี้บุญนี่ ถ้าจะแบ่งออกไปก็ได้เป็นสามประเภทด้วยกัน ก็คือหนึ่งนี่บุญ แบบอาบน้ำโคลน สองนี่บุญแบบอาบน้ำแป้งหอม สามนี่ก็คือบุญแบบอาบน้ำบริสุทธิ์ อีตอนนี้เราจะมาดูว่า บุญนี่อาบน้ำโคลนอันดับหนึ่งนี่หมายถึงอะไร ก็คือการเอาอบายมุขนี่ คือเอาเหล้าเอาการพนันต่างๆนี่เข้ามาหรือเอาเล่นไพ่ มาเล่น ในงานบุญนั่นเอง เราจะสังเกตดูได้ต่างๆในงาน อันนี้ก็เรียกว่า เป็นการทำบุญแบบ อาบน้ำโคลน สองนี่ก็คือบุญแบบอาบน้ำแป้งหอม บุญอาบน้ำแป้งหอมนี่ก็คือการทำบุญเอาหน้านี่ คือการค้ากำและกำไรเกินควรนั่นเอง บางทีบางคนนี่ทำบุญ5 บาท ก็จะเอาราคาเป็นล้านๆอย่างนี้ทีก็ อันนี้ก็ไม่ถูก บางคนก็ทำบุญ5 บาท10 บาทนี่จะต้องให้เขียนชื่อติดเสามั่งศาลาบ้าง บางทีนี่ พอเขาไม่ติดชื่อ ก็จะลื้อทิ้งก็มีเนี่ย สามนี่ก็คือ บุญนี่อาบน้ำเขาเรียกว่า อาบน้ำบริสุทธิ์แบบอาบน้ำบริสุทธิ์อันที่สามนี่ บุญแบบอาบน้ำบริสุทธิ์นี่ก็คือการที่ทำบุญโดยที่ไม่หวังอะไรเลยนะคือไม่หวังอะไรที่ตอบแทนทำบุญเพื่อเสียสละ ความขี้ตระหนี่ขี้เหนียวในจิตใจ นะคือเพื่อให้จิตใจมันใสสะอาดสงบ ทำแล้วมีความสุข เนี่ยอันนี้นี่ อันที่สาม ฉะนั้นญาติโยมต้องรู้จักทำบุญให้ถูกต้องรู้จักบุญอย่างถูกต้องนั่นเองนะ ในตอนนี้อาตมาภาพนี่ก็จะมีเรื่องเล่าให้ญาติโยมได้ฟังเรื่องหนึ่ง เรื่องของพระธุดงค์กับ โยมอีกคนหนึ่งซึ่งมีอาชีพที่รับจ้าง ในการ พาโยมข้ามฟาก ข้ามฝั่ง นะ ตอนนี้เป็นเรือเขาเรียกว่าเป็นเรือจ้างนะคุณโยมนะเขาเรียกเป็นเรือจ้างมีอาชีพเรือจ้างข้ามฟากนั่นเอง ก็มีโยมอยู่คนหนึ่งชื่อว่า คุณโยมเซอร์ มีอาชีพแจวเรือจ้างข้ามฟากนั่นเอง คือมี วันหนึ่งมีพระธุดงค์ก็จะเดินข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งโน้นนะโยมนะ ก็จึงบอก พระธุดงค์ท่านก็เลยบอกว่าโยมเซอร์ว่า จะขอข้ามไปฝั่งก็โน้นนะ อิตานีว่าอาตมาภาพเนี่ยไม่มีปัจจัยหรอก อาตมาภาพมีแต่ บุญจะให้โยมนะ โยมเตอร์ก็เลยรับปากรับคำว่าครับนะนิมนต์พระคุณเจ้าขึ้น นะพอ แจวไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอถึงข้ามฝั่งถึงปุ๊บนี่ โยมเตอร์ก็เลยถามว่าไหนล่ะพระคุณเจ้าบุญที่จะให้ อันนี้พระธุดงค์ท่านก็รู้ว่าเอ๊ะโยมนี่คงไม่รู้จักบุญไม่เคยเข้าวัดเข้าวากระมัง ครั้งจะอธิบายก็คงจะเสียเวลา ก็จึงหันหลังทำท่าทำทาง ก็หยิบในย่ามแต่ก็เลยเอานิ้วก้อยเนี่ยแคะขี้มูกออกมาก้อนหนึ่งแล้วก็ปั้นเป็นกลมๆแล้วก็ส่งให้โยม แล้วก็บอกว่า นี่นะโยม บุญ โยมรับไปเสีย ตอนนี้ก็ นายเซอร์นี่ก็ รับไป พระธุดงค์ท่านก็เลยเดินออกไป โยมเตอร์นี่ก็มองดูเอ๊ะเอาบุญมาดู ก็บอกเอ๊ะนี่บุญแปลกๆเป็นก้อนกลมๆคล้ำๆนี่ ครั้งจะเก็บเอาไว้ในกระเป๋าเสื้อนี่ก็กลัวจะตกน้ำเอ๊ะครั้งจะเก็บเอาไว้ใน กางเกงนี่ ก็คงจะแบนกลัวจะทับแบน ก็เลยตัดสินใจนี่เอาก้อนบุญ ที่พระให้ธุดงค์ให้ก็คืนเข้าปากแล้วก็อุทานในตัวเองว่าเอ๊ะ บุญนี่แปลกๆเนาะ รสเค็มๆมันๆกร่อยๆเนี่ยฉะนั้นนะญาติโยมทั้งหลายต้องรู้จักตัวบุญมันอย่างแท้จริงนะ นะการที่ทำบุญนี่ต้องรู้จักว่า เป็นการทำให้จิตใจเป็นความสุขนี่แล้วก็ทำให้จิตใจ สะอาดสว่างและก็สงบที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านตรัสว่าบุญเนี่ยคือความสุขนะคือการเสียสละขัดเกลาจิตใจ ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังนี่อาตมาภาพก็ มาฝากเรื่องบุญเรื่องกุศลเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นคติเตือนใจให้ญาติโยมสาธุชนได้สดับรับฟังธรรมะของอาตมาภาพ นะก็ขอ ความสุขความเจริญจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านเจริญพร